ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธ Mazda ในงาน Motor Show 2022 นะครับ ปีนี้ Mazda ไม่ได้มีรถใหม่แบบ New Model นะครับ แต่ว่ามีการปรับในเรื่องของอุปกรณ์ ออปชัน และยังมีตัวแต่งพิเศษมาโชว์ตัวด้วยนะครับ แน่นอนว่าหลายท่านก็คงทราบนะครับว่า Mazda ในปีนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนในเรื่องของสีเขามาในธีมใหม่นะครับ นั่นก็คือสีเงิน ซึ่งเขาเรียกว่าสีเงินนะครับ สีเงินของเขาเนี่ยมีโค้ดว่า Platinum Quartz นั่นเอง จะเห็นเลย เราเริ่มจากคันด้านหลังนี้ CX-30 นะครับ ซึ่งเป็น SUV Size Compact นะครับที่ได้รับความนิยม คือต้องบอกว่าสีเนี่ย จะเห็นได้ว่าถ้าในสายตาผมเนี่ยแสงมันตกกระทบใช่ไหม มันจะเหมือนสีทอง แต่ถ้าเกิดจอดแดดจัดๆเนี่ยมันจะเห็นเหมือนเป็นสีเงินนะครับ ก็คันนี้นอกจากจะมีการปรับสีนะครับ ยังมีการปรับออปชันในบางรุ่นย่อยด้วยนะครับ ในเรื่องของตัว Driver Assistant อย่าง CTS เนี่ยมีการปรับเพิ่มความเร็ว limit ไว้อยู่ที่ 145 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนรุ่นอื่นๆ ก็มีการเพิ่มไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าที่เป็น LED ไฟท้ายที่เป็น LED นะครับ การตกแต่งมีการปรับเพิ่มเล็กๆ น้อยๆ แล้วก็เพิ่ม Wireless Charge ด้วยนะครับ ราคาเท่าเดิมแน่ดีตรงที่ว่าปรับอุปกรณ์เพิ่มเล็กๆ น้อยๆ แต่ราคาเท่าเดิมและพร้อมสีใหม่ด้วย Platinum Quartz นะครับ ก็สวยงามนะ เอาจริงนะสำหรับ CX-30 แล้วก็เป็นรถที่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็มีความแบบยังลังเลใจจะไปเล่นตัว CX-3 หรือ CX-30 ดี เพราะว่าต้องบอกว่า CX-30 เนี่ยมันพื้นฐานมาจาก Mazda 3 นะครับ ส่วน CX-3 เนี่ยพื้นฐานจาก Mazda 2 นั่นเอง พอพูดถึง CX-3 นี่เราพูดถึงนี่ครับ CX-3 คันนี้ก็ปรับอุปกรณ์เช่นเดียวกัน มาพร้อมกับสีใหม่ นั่นก็คือ Platinum Quartz เหมือนกัน โอ้โห Mazda ปีนี้เขาเน้นในเรื่องของสีเงิน Platinum Quartz เยอะนะครับ แต่คันนี้พิเศษหน่อย คันนี้มาพร้อมชุดแต่งที่ชื่อว่า Mazdaspeed ถ้าเป็นสาวกรถเขาเรียกว่ารถแต่งนะครับผม ช่วงประมาณสักปี 2000 หน่อยๆนะครับผม Mazdaspeed คือสำนักแต่งที่เรียกว่าเป็นแบรนด์ performance นะครับ ก็เรียกว่าเป็นอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดใครจำกันได้ ถ้าใครเป็นสาย Need for Speed ก็นี่ Mazdaspeed เนี่ยก็จะขึ้นเลย มันจะมีรุ่นหนึ่งก็คือ Mazda Speed 3 นะครับ นี่คือชุดแต่งที่ใส่ไว้ใน CX-3 นะครับ ที่เห็นได้ชัดก็คือชุดสเกิร์ตนะครับ ซึ่งเปลี่ยนใหม่นะ ลิ้นตรงเนี้ยคือแบบใหญ่มาก แล้วก็มีการตกแต่งในเรื่องของตัว Black Glossy ตรงมุมนะครับ ส่วนล้อนะครับก็ เป็นล้อสีดำนะครับ ไซส์เนี่ยล้อ 18 นิ้ว นะครับ แล้วก็มีการตกแต่งรอบคัน มีการติดตรง เรียกว่ากระจกมองข้างเป็นสีดำ มีป้าย mazdaspeed ตรงนี้นะครับ แต่จะบอกว่าฟอนต์เนี่ยคือแบบ เหมือนสมัยแบบไอ้นี่เลยนะ ที่เราคุ้นเคยเลย คือไม่ได้มีการเปลี่ยนอัตลักษณ์ฟอนต์แต่อย่างใด นี่คือฟอนต์ที่คุ้นเคยนะครับ แล้วก็ในส่วนด้านท้ายสปอยเลอร์ก็เป็นสีดำนะครับ อันนี้ชุดแต่งของเขาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น mazdaspeed นะครับ ส่วนออปชันต่างๆนะครับ ก็ต้องบอกแบบนี้ว่า CX-3 คันนี้เนี่ย เราเคยนำเสนอในช่วง Motor Expo ไปแล้วนะครับ ก็มีการปรับอุปกรณ์เพิ่ม มีการปรับรุ่นย่อย แล้วก็ปรับราคาด้วย ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ประมาณ 700,000 ปลายๆ จบอยู่ 800,000 มี 3 รุ่นย่อยให้เลือกนะครับ Base Base Plus Comfort นะครับ อันนี้เป็นตัว mazdaspeed นะครับ ซึ่งอันนี้เขามีชุดแต่งมาให้ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ชอบในเรื่องของชุดแต่ง และรวมไปถึงคุณรู้สึกว่าสีเงิน Platinum Quartz มันยังไม่ใช่ตัวเอง Mazda เขาชำนาญในเรื่องของการทำสีเทา นี่คือ CX-3 สีเทานะครับ ซึ่งสวยนะ แล้วก็ อยู่ในฮอลล์จัดแสดงที่มีการจัดไฟอ่ะ โอ้โห สวยนะ สวยจริงๆ ไอ้ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวท็อปนะครับ ซึ่งดูจากออปชันเนี่ยมีซันรูฟให้นะครับ แล้วก็ ในเรื่องของล้อตัวนี้ก็ เป็นแบบปัดเงา เอาจริงๆนะ ตัวภายในเนี่ยมีการปรับทั้งในเรื่องของ ออปชันต่างๆนะครับ แม้ว่าใครที่เป็นแฟน CX-3 ตั้งแต่ตอนเปิดตัวเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเออออปชันบางอย่างหายไป แต่ถ้ามองในแง่ของความคุ้มค่าต้องบอกว่ารุ่นนี้ความคุ้มค่าเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นเยอะมากนะครับ มี 3 รุ่นย่อยแล้วก็ออปชันต่างๆเนี่ยราคาไม่ถึงล้านแล้ว มีซันรูฟให้ โอ้โห นะครับ แล้วก็มีเบาะไฟฟ้าให้ด้วย มี wireless charge นะครับ แล้วก็เครื่องปรับอากาศเนี่ยก็เป็นอัตโนมัติละนะครับ มี Cruise Control ให้พวงมาลัยปรับได้ 4 ทิศทาง นี่ เป็นพวงมาลัยลักษณะแบบ 4 กุมารหาญกล้านะฮะ คือออปชันของ CX-3 เนี่ยต้องบอกว่ามีความคุ้มค่าเพิ่มมากขึ้น แต่โอเค อย่างที่เราทราบกันว่าจุดด้อยของ CX-3 คือในเรื่องของ พื้นที่ด้านหลังนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วต้องบอกว่า ถ้าคุณใช้งานทั่วๆไป ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเกิดคุณมีในเรื่องของผู้โดยสารเข้ามาด้วย ถ้าไม่ได้วิ่งไกลมาก ก็โอเค แต่ว่าอันเนี้ย <laughs> ผมตัวใหญ่อะ <laughs> แต่อาจจะด้วยในเรื่องของพื้นที่เบาะนะครับ เรายังไม่ได้ปรับในตำแหน่งที่ผมขับนะ ก็ อาจจะลำบากนิดนึง คนตัวใหญ่นะครับ ก็นั่งหน้าได้นะครับ แต่แน่นอน CX-3 ถ้าคุณมองว่ารถไซส์นี้มันอาจจะใหญ่ไป มี Mazda 2 นี่ Mazda 2 คืออยู่ตรงนี้ คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าก็ปรับอุปกรณ์เหมือนกัน เพิ่มสี Platinum Quartz เข้ามาอีก ปรับออปชันอีก ราคาเนี่ยถ้าตัวท็อปสุดเนี่ย 800,000 มีทอนครับ และเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 1.5 ลิตร นี่คือรถไซส์ต้องเรียกว่าเป็นไซส์ compact ที่มีเครื่องยนต์ดีเซลจำหน่ายด้วย และมีเพียงรุ่นเดียวนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวออปชันต่างๆ ก็มีการปรับเพิ่มด้วย มีเบาะไฟฟ้าพร้อม Memory Seat มี Wireless Charger มี Apple CarPlay ที่รองรับแบบต่อสายและไร้สาย คันนี้มีมาให้แล้วนะครับ อุปกรณ์หลาย ๆ อย่างถือว่าครบครัน แล้วก็ถือว่าถ้าว่ากันจริง ๆ แล้ว Mazda 2 เนี่ยมีความโดดเด่นในเรื่องของการขับขี่ ซึ่งถือว่าโดดเด่นที่สุดในคลาส อาจจะมาเสียเปรียบในเรื่องของพื้นที่ห้องโดยสาร พื้นที่ห้องโดยสารนี่ก็คือถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มาก ๆ นะครับ ตัว Mazda 2 เนี่ยราคาจะเป็นราคาเดียวกัน โดยมีให้เลือก 2 แบบก็คือตัวถังซีดาน แล้วก็ตัวถังแฮชแบ็กนะครับ ซึ่งก็สามารถเลือกได้นะครับ แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณชอบรถแบบนี้ มีแฮชแบ็กมีซีดาน แต่ไซส์เนี่ยอยากได้ใหญ่กว่านี้ คันด้านหลังผมครับ Mazda 3 MY 2022 ครับ ต้องเรียกว่าเป็น Collection 2022 นะครับ นี่คือ Mazda 3 ซึ่งมาพร้อมกับสี Platinum Quartz นะครับ ท่ามกลางฝูง Platinum Quartz คือเต็มไปหมดเลย ราคาเนี่ยเท่าเดิมนะครับ แต่เพิ่มเติมคือออปชันแล้วก็ที่สำคัญคือสีด้วย ต้องบอกว่าหน้าตาเนี่ยมันก็จะเหมือนกับ Mazda 3 ที่คุณคุ้นเคยนะครับ แต่ว่าสีนี่คือ Platinum Quartz นะครับ เราอยู่ท่ามกลาง Platinum Quartz เยอะมากๆนะครับ และพอมาอยู่ในบอดี้นี้ เฮ้ย สวย สวยจริง ยิ่งเป็นสีสว่างนะครับ เนี่ย แล้วสีเขาน่าจะทำวิธีการพิเศษ คือมองไกลๆเป็นสีทอง แต่พอมองใกล้ๆเนี่ยเหมือนเป็นสีเงิน เนี่ยตรงโซนเนี่ยที่มันจะเป็นโซนสว่างเนี่ยคือเป็นสีเงินนะครับ ในด้านออปชันเนี่ยก็จะมีการปรับอุปกรณ์เหมือนกับตัว CX-30 เลยนะครับ ตัว Adaptive Cruise Control ตัว CTS เนี่ยปรับความเร็วให้อยู่ 145 กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยนะครับ ออปชันหลาย ๆ อย่างก็ถือว่ามีการปรับมาให้มีความทันสมัยขึ้น ในราคาที่คุ้มค่านะครับ โดยตัว Mazda 3 เนี่ยจะใช้เครื่องยนต์ Skyactiv G 2.0 ลิตรนะครับ พละกำลังก็ 165 แรงม้า เกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ พร้อม G Vectoring Control Plus ก็คือระบบที่จะช่วยควบคุมเข้าโค้ง เพื่อไม่ให้รถเนี่ยโคลงตัว ถือว่าเป็นจุดเด่นของรถ Mazda หลาย ๆ รุ่นนะครับ เพราะว่า Skyactiv ที่เป็นในลักษณะของ Vehicle Dynamic ก็คือตัวใหม่เนี่ยจะมีตัว GVC Plus เข้ามาด้วยนะครับ ก็ถือว่าครบเครื่องนะ และยังไม่หมดนะครับสำหรับตัวรถยนต์ที่มาโชว์ตัวในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ ด้าน ขวามือของผมนี่เป็น Mazda CX-5 ที่เป็นชุดแต่งพิเศษที่เขาเรียกว่า Kensho อันนี้เป็นตัวแต่งพิเศษนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีตระกูล CX Series ที่เป็น SUV นะครับ ทั้ง CX-5 อย่างที่เราบอกไปมี Kensho แล้วก็มี CX-8 นะครับ และอีกอันนึงอันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ อย่าลืมเขา รถกระบะครับ Mazda BT50 ซึ่งเขาก็เอามาโชว์ตัวด้วยนะครับ และรวมไปถึงข้อเสนอพิเศษ ต้องบอกแบบนี้ว่าไม่ได้มีแค่รถอย่างตัวสี Platinum Quartz ด้วยนะ ยังมีข้อเสนอพิเศษด้วย ซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดต่อสอบถามได้ที่บูธ Mazda ในงาน Motor Show ครั้งที่ 43 นะครับ หรือโชว์รูม Mazda ทั่วประเทศ ซึ่งก็เป็นแคมเปญเดียวกันนะครับ ถ้าใครไม่สะดวกมางานนี้ก็ไปดูกันได้ที่โชว์รูม Mazda นะครับ มีรถทดลองขับด้วยนะครับ ถ้าคุณสนใจอยากจะลองขับรถรุ่นอื่นๆนะครับของ Mazda จะได้เทียบว่าเอ๊ะเป็นยังไงหรือพาคนที่บ้านมาลองขับรถรุ่นอื่นๆ อยากให้ Mazda อยู่ใน Choice ของคุณด้วยนะครับ ก็มาที่งานนี้ Motor Show ครั้งที่ 43 นะครับ จัดขึ้นตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 3 เมษายนที่ Impact Challenger เมืองทองธานีนะครับ ใครที่ชื่นชอบหรือสนใจ Mazda ก็มาดูที่นี่กันได้นะครับ และนี่คือทั้งหมดของ Carsideteam คลิปในวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกช่องทางจาก Carsideteam ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ